หลังจากปั่นจักรยานมาหนึ่งปี โดยประมาณ เราก็ลึกขึ้นเรื่อยๆ ถอนตัวไม่ขึ้น ถอนตัวไม่ขึ้น ถอยมาหลายสิ่งมากที่ประสบการณ์หนึ่งปีพาพาใจ แล้วต้องบอกว่าพาใจไปให้อยากได้ อันแรกเลยคือหมวกของ พี โอ ซี อยากได้เพราะพี่สุ่ม พี่สุ่มใส่ ใส่แล้วมันดูดูดูประหลาด มันจะแบบกลมๆหน่อย ใส่แล้วก็หัวจะกลมๆหน่อยอ่าสองอันนี้ ก็มันก็แปลกไง มันแปลกกว่าแบรนด์อื่นอ่ะนี่ยกตัวอย่างคือ อันนี้คือใบแรกของเรา ใบแรกของเราเป็นคาร์กใช่ไหม
ซูมให้ นี่ใบแรกของคุณชายค่ะ เป็นแบรนด์นี้แบรนด์อะไรนะ อ่านว่า
คาร์กน่าจะใช่นะ
ใส่ดีไหมใส่ดีไหม
ใส่ดีใส่ปกติเลย แต่เห็นไหมมันมันจะมันจะแหลมแหลมอย่างเงี้ย
คาซื้อมาตอนนั้นกี่บาท
สามพันกว่าบาท อ่า อันนี้เราก็อัปเกรดขึ้นมาแบบยังไม่ top นะ ยังไม่ได้ตัวท็อปเจ็ดพันกว่าบาทนี้ อันนี้ที่ไปโดนมาอ่ะอันนี้เราซื้อที่ห้างนี้นะ นี่โปรโมทหน่อย
ออง
อ่าร้านนี้
อองรูท
พี่เจ้าของร้านคือโคตรดีโคตรน่ารักนะโอ้เนี่ยถ้าเทียบแบบเบากว่าเยอะเบากว่าเห็นได้ชัดเลย เบากว่าแน่ๆ อันนี้คือหนัก อันนี้เบาแบบเบาหวิวเลย
แล้วข้อแตกต่างก็คือ
ทรงเท่านั้นเอง นอกนั้นมันจุดประสงค์ของมันคล้ายกันคือป้องกันศีรษะ นอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่มันพิสดารไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมันก็แค่ก็แค่เบานั่นแหละ แล้วก็รูปทรงเท่านั้นเองเลย
แต่สิ่งต้องรู้ก็คือจะต้องไปซื้อแว่น
อ่า อันนี้
เล่าให้ฟังก่อน เล่าให้ฟังว่าอะไร
อันนี้คือคือว่าที่เราลองเนี่ย ที่เราลองนะแล้ว
เอาไว้เราไปไหน
อ่า ที่เราลองปุ๊บ พี่พี่พี่คนขายเขาบอกเลยว่า มีหลายเคสมากที่ซื้อแว่นไปเสร็จปุ๊บ อีกสองวันต้องกลับมา เอ้ย ซื้อซื้อหมวกไป อีกสองวันต้องกลับมาซื้อแว่น ซึ่งตอนแรกเราไม่เชื่อ จนเขาให้เราลองว่าแว่นของแว่นของ พี โอ ซี มันเข้ากับหมวกของ พี โอ ซี ซึ่งแม่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงเลย อันนี้เดี๋ยวลองให้ดู อันนี้เป็นแว่นของน็อกน็อกนะ ใส่ไปปุ๊บ มันก็ดูพอพอได้แหละ พอได้เข้าท่า แต่ถ้าเป็นของ พี โอ ซี เลย มันเหมือนเกิดมาด้วยกันจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองก่อน ว่าสองวันเราจะหงุดหงิดไหม ถ้าหงุดหงิดเราอาจจะต้องกลับไปไปซ้ำ โอเค หมวกนี่ประมาณนี้ แล้วเรา เราเริ่มมีความรู้แล้ว ว่าเราควรจะทำอะไร เป็นรองเท้า คู่นี้ อ่ะ อันนี้คือ ปวดหัวมาก ถึงมากที่สุด เพราะว่า เรา คู่เก่าของเราอันนี้คืออันนี้ฟิสิกส์ ถามว่าใส่แล้วมีปัญหาอะไรไหม พังไหมไม่ ไม่เลย แต่ว่ามันเหมือน มันเหมือนว่าเราถึงเวลาที่เราควรจะอัปเกรดอ่ะ อันนี้เราใช้มาประมาณหนึ่งปีอืมอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่ามันความกระชับหรืออะไรเงี้ยมันน้อยลงความสตรง stiff อะไรเงี้ยมันมันเหมือนมันไม่มันไม่พอแล้วเราอยากจะเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม อัปเกรดแล้วกันเอาจริงๆอยากอัปเกรดอะ แต่ว่า ด้วยราคาที่ อันนี้เราซื้อมาประมาณ สามพัน กว่าบาทเหมือนกันเป็นเหมือนตัวเริ่มต้นเนาะพออยากอัปเกรดอะ range ของราคามันก็จะโดดไปแบบประมาณ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปที่ที่ควรจะที่ควรจะอัปเกรดเพื่อให้ <coughs> เพื่อให้เห็นผลแล้วกัน ความแตกต่าง <coughs> ใจตอนแรกเรามองบอน <coughs> บอนไลออดยี่สิบสี่คือสวยมากชอบมาก แต่พอไปลองแล้วพบว่าตัวเราเองมีปัญหาเรื่องหน้าเท้าตรงนี้ หน้าเท้าตรงนี้ เป็นคนที่มีหน้าเท้าแคบ แบน นะตรงนี้ พอไปลองด้วยบอลน่ะที่เขาเอาเข้ามาขายในในบ้านเราอ่ะเขาดันเอามาขายแต่ตัวหน้ากว้าง พอไปลองอ่ะเราต้องบิดลูกบิดเนี่ยเยอะมาก เยอะเหมือนจนเหมือนรองเท้าจะขาดอ่ะ แล้วมันก็ยังรู้สึกว่าแบบกระดุกกระดิกกระดุกดิกได้ อันนั้นส่วนตัวนะส่วนตัวเป็นอย่างนั้นทำให้รู้สึกว่า ใส่แล้วไม่สบายใส่แล้วมันสบายเกินไปดีกว่าเวลาเราย่ำแล้วมันดุกดิกดุกดิก ก็เลยต้องเปลี่ยนโจทย์ไปหาแบรนด์อื่นก็ไปลองชิมาโน่ ชิมาโน่ก็ดีขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่นี่ จน ก็อีกร้านค้าแนะนำให้ลองอันนี้ อันนี้คือเล็ก จำชื่อรุ่นไม่ได้เหมือนกัน
เราต้องเล่าก่อนว่า เขาดูเท้าที่รัก
อ่าเขาดูเท้าใช่เขาเขาเห็นเท้าเรา
คือเราไปร้านที่เขาค่อนข้างเก่งเรื่องเท้า
อืม
แล้วเขาก็เห็นเท้าที่รัก
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่ามองแต่มองปลื้ดเดียว รุ่นเนี้ยแหละมันเหมาะกับที่รัก
อ่าใช่ประมาณนั้น
เขาก็เลยว่าลองเถอะแล้วพอลองปุ๊บ
อ่า เออมันก็ดี
ใช่มันก็
ใช่
เป็นตามที่เขาว่า
ใช่ ประมาณนั้นเลยใช่คือร้านรองเท้ามองเท้าแล้วแนะนำแล้วกันเลยคอมเมนต์ว่าคุณใส่อันนี้คือ ตอนแรกอะทำใจมากเพราะว่า มันเหมือนแบบเราอยากได้ ของอีกอย่างหนึ่งอะเนาะแต่ว่า มันไม่ได้ ก็เลยต้องแบบ ไอของที่มันของที่ใช่อะมันดันไม่ชอบแต่ของที่ชอบมันดันไม่ใช่อะไรประมาณนั้นแล้วกัน แต่พอสุดท้ายแล้วอะบวกลบคูณหารดูแล้วแบบว่า เออ คือถ้าซื้อมาชอบแต่ว่ามันใส่แล้วมันไม่สบายเนอะมันต้องใช้มันคือตัวขับเคลื่อนแรงอะ ถ้ามันจะต้องมานั่งหงุดหงิดอะมันก็จะเสียดายตังค์เปล่าๆราคามันก็เป็นหมื่น เหมือนกัน แล้วก็เลยต้องยอมซื้อของที่ที่ใช้งานได้จริงๆนั่นแหละอันนี้คือที่มาของอันนี้ ซึ่งเอาไปลองมาแล้วแต่ลองแค่ระยะสั้นๆแค่รอบสกายเลนคือแตกต่างกันมากเพิ่งรู้ว่ารองเท้าที่มันสตีฟสูงๆมันเป็นยังไงอันนี้คือแบบ รู้สึกคุ้มค่าที่จ่ายมากอันเนี้ยเห็นผลว่าแตกต่างไม่เหมือนหมวกหมวกนี่จริงๆอันเก่าก็ใส่ได้แต่ แฟชั่นล้วนๆเลยอันนั้นนะคือแบบความสบายใจอันนี้คือเห็นผล confirm อันนี้อันนี้คือสุดท้ายเลยของวันนี้ เป็นอาทิตย์ที่จ่ายเงินได้งงมาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดจะซื้อมาก่อนเลย มันคือ บิบ บิบปั่นจักรยานของ ยี่ห้อแมป อันนี้ นี่แหละ แมปใช่ไหมไม่รู้แมปแมปอ่ะประมาณประมาณนั้นอ่ะ คือเราไม่เคยเลยนะไม่เคยอยู่ในหัวเลยแบบ ว่าจะซื้อไอ้กางเกงปั่นจักรยานแบบนี้แบบนี้
เดี๋ยวต้องมารีวิว อี พี หน้า
แบบนี้ราคา
เก้าพัน กว่าบาท
เก้าพัน กว่าบาท
เดี๋ยว อี พี หน้าจะมารีวิวว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองใช้ก่อนจะมารีวิวแต่จากที่ลองใส่อ่ะคือมันใช่มาก คือเพื่อนเพื่อนที่ที่ปั่นอยู่ด้วยกัน เขาใช้เขาใช้ บิบเนี่ย ราคาประมาณนี้กันอยู่แล้ว ของยี่ห้ออื่นๆก็ว่ากันไปซึ่งเรามีความรู้สึกว่า มันเวอร์ แปดพันอ่ะเก้าพันอ่ะหมื่นนึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าซื้อ ซื้อตัวแค่สองพันกว่าบาทนี่ก็คือแบบก็คิดแล้วคิดอีกแล้วอ่ะมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันแต่ อีกแหละพี่เจ้าของร้านเนี่ยอองรูทเนี่ย บอกน้องลองดู เท่านั้นแหละมันก็เลยติดกลับมาบ้านเลยเพราะว่ามันต่างกันมากต่าง
ขนาดยังไม่ได้ปั่นนะ
ขนาดยังไม่ได้ปั่นเลยเอาแค่ใส่อ่ะแล้วมันเหมือนแบบมันเก็บตูดเก็บขาเก็บพุง มันแบบ เออ คือถ้าตัดเรื่องราคาไปอ่ะมันต่างกันจริงๆซึ่งราคามันก็ต่างกันเนอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เรายังไม่ได้ลองเราแค่บอกว่ามันต่างกันก่อนแล้วกัน แต่ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมา บอกอีกทีหนึ่ง นี่แหละเป็นสามอย่างที่ อัปเกรด ใน อาทิตย์นี้ หลังจากการปั่นมาหนึ่งปี จากจุดเล็กๆนะที่ ไม่คิดจะจริงจัง ตอนนี้คือ เรียกว่าข้างไข่ละก็เลยคิดว่า เราลงทุนกับของพวกนี้ได้ ละกันมันอาจจะดูสิ้นเปลืองนะแต่ ปีหนึ่งแล้วอะน่าจะจริงจังแล้วล่ะ ของพวกนี้มันรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้ายัง ปั่นต่อยัง ยังจริงจังต่อไปก็สุดท้ายก็ต้องซื้ออยู่ดีของประเภทนี้ แล้วเดี๋ยวมารีวิวว่าไอ้กางเกงตัวละ เก้าพัน เนี่ย ที่ไม่เคยคิดจะซื้อมาก่อนเนี่ย มันดียังไง เห็นเขาใส่กันเยอะนะไอ้เนี่ย คือเราก็เห็นคนเขาใส่เยอะแหละแต่เราก็เพิ่งรู้ว่ามันแพงขนาดนี้ เดี๋ยวมาบอกผมซึ่งเป็นผู้ชายซื้อวันนี้คือนี่ หนึ่งชิ้น อันนี้ อีกหนึ่งชิ้น นะแล้วดู สิ่งที่เมีย ผมซื้ออ่ะเชิญชม
เอาเลยครับดา
อืม
ชุดบ้านสลิทิลีนผ้าพันคอซิทิลีน
ถอยไปไกล
ไม้กายสิทธิ์ซิลิทิลีน
ๆอืม
เก้าเอ็กซ์เพรสโปโปโตลุม
นะเตรียมตัวไปญี่ปุ่น มีประโยชน์จริงๆนั่นแหละครับจบ
บ๊ายบาย